ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนวิ่งเข้ามาข้างในมีไฟด้วยอ่ะ ว้าว สวยอ่ะสวยอ่ะ อุ้ย สิงโตสิงโต ว้าว ยีราฟยีราฟตัวใหญ่เลย เขากำลังกินผลไม้เห็นไหม อุ้ยนั่นไงจระเข้ตรงนั้นน่ะ จระเข้สีม่วงเหรอเนี่ย ไหนช้างอ่ะเฮ้ยช้างน่ารักอ่ะ ข้างบนเป็นดาวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ
Yes, DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊กด้วยนะครับ
พี่พอพี่เฟียสพวกเรากำลังจะขึ้นรถไฟกันนะครับ รถไฟมาแล้วนั่นไง ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนชึกกระชักชึกกระชักปูนปูน นี่เราจะต้องให้รถไฟจอดสนิทก่อนนะครับก่อนเราจะขึ้นรถไฟนะครับ ไปเด็กๆเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันแล้วนะครับ มาครับเด็กๆตอนนี้เราขึ้นรถไฟกันแล้วนะครับพี่โป๊พร้อมไปยัง ไปแล้วนะครับรถไฟออกเดินทางแล้ว
Bravo, bravo.
ปูนปูนจะกระจากจะกระจากปูนปูน อุ้ยตอนนี้มืดมากเลยอ่ะพี่พอส ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ตรงข้างๆนะคะมีอะไรอ่ะบ้านบอลเหรอครับโอ้ยมีคนเยอะมากเลยอ่ะพี่โป๊ก เจออะไรอ่ะพี่เฟียส ขับรถชิวๆนะครับ ข้างบนเป็นอะไรพี่โป๊กจำได้เปล่าข้างบนจำได้ไหมเราเล่นอะไรกันมา รถไฟเหาะไงตรงนั้นนะครับรถไฟเหาะอยู่ตรงนั้น นี่ แล้วเราก็เจอนี่ด้วยเรือบัมค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์นะครับ คนข้ามถนนนะเพื่อนๆต้องระวังดีๆนะ ตรงนี้เป็นสะพานที่เด็กๆเล่นกันมาเมื่อกี้นี้นะครับนั่นไงนั่นไง เครื่องเล่นที่เราชอบมากนะครับ นี่ไงนี่ไงมันมากโอ้โห ดูดิ โอมพิเศษเพื่อนๆหวาดเสียวมากเลยอันเนี้ย ป้ายจราจรนะครับ ไปแล้วครับ เชือกกระชากเชือกกระชากปูนปูน นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไรหรอ ฝั่งนี้ก็คือเป็นบริเวณที่เล่นทรายนะคะมี ไดโนเสาร์เยอะมาก เจ๊อยากเล่นอีกไหมอ่ะ ข้างหน้าระวังดีๆนะมีคนข้ามถนนด้วยนะคะ
ไปแล้ว
ระวังนะคะเขารอข้ามถนนนะครับ bye bye นี่พี่พอที่เฟียสเราเล่นนี้กันมาแล้วจำได้เปล่านี่อะไรเนี่ย มีไม้โยกเยกไม้โยกเยก นี่ไงนี่ไงมีแคมป์ด้วยนะคะเป็นอูฐนะเพื่อนๆน่ารักมาก นี่ไง ดราก้อนใช่ไหมคะที่เราเล่นแล้วมีกบตรงกลางตรงนี้อันนี้ก็สนุกนะครับ มาฝั่งนี้ก็คือซิตี้ทาวน์นะคะเพื่อนเห็นไหมนั่นไงรถดับเพลิงกำลังตามเรามานะ โอ้พี่โฟกเจออะไรหรอนั่นไงนั่นไงเราเจอกวางด้วยนะครับตรงนี้ก็คือบริเวณล่องเรือเพื่อนๆนี่ฝาแฝดเล่นมาแล้วนะ สนุกไหมพี่พรพี่เฟียสเมื่อกี้เล่นสนุกเปล่า อ๋ออยากเข้าว่าพี่สิงอีกเหรอ เฮ้ยน่ากลัว ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ ถ้ำนี้น่ากลัวเด้อบอกเลยนะ อุ้ยมืดอ่ะ ไม่มืดไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอันนี้เป็นสวนสัตว์ครับสวนสัตว์ไหนซาฟารีพี่เฟียสมา นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยมีช้างด้วยเห็นไหม ช้างกับหนูครับแล้วก็มีพี่ช้างสวัสดีต้อนรับพวกเราอยู่ครับ อุ้ยเข้ามาข้างในมีไฟด้วยอ่ะ ว้าว สวยอ่ะสวยอ่ะ ว้าว เจออะไรนะข้างหน้าเรานะ เฮ้ยอะไรหรอ เฮ้ย เฮ้ยข้างหน้าเป็นยีราฟครับ
มันขยับได้ด้วยขยับได้
นี่ยีราฟขยับไปด้วย ฮิปโปโปเตมัสอยู่ตรงนี้เฮ้ยเลยเลยเลย มีหลายตัวเลย นั่นไงยีราฟครับยีราฟ ว้าว ฮะ พี่พอเจอเต่าด้วยเต่าน่ารักจังเลย นี่เข้ามาแล้วมืดมากอุ้ยนั่นไงจระเข้ตรงนั้นน่ะบ๊ายบาย นี่ไงเราเจอม้าลายด้วยเห็นเปล่า ม้าลายมีสองตัวเลย โอ้ม้าลายฝาแฝดนะคะเป็นพี่น้องกัน อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ย สิงโตสิงโต ว้าว โอ้โหดูม้าลายตัวใหญ่เลยพี่เปียส นี่เอาไม่ใช่ยีราฟยีราฟยีราฟตัวใหญ่เลย เขากำลังกินผลไม้เห็นไหม ใช่มีสิงโตด้วยนี่ไงฝั่งนี้ก็มีสิงโต ว้าว เจอช้างด้วยเห็นไหมน่ารักเปล่า ฮ่าฮ่า ไหนจะเจอตัวอะไรอีกแล้ว โอ้นกฟลามิงโก้ ตัวเล็กเลยนะเนี่ย จับแน่นๆนะ สวยไหมสวยไหมนี่ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับยีราฟบ๊ายบายพี่ยีราฟหน่อย ไปแล้วนะ นะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นไม้แล้วนะครับ
โอเค
จระเข้สีม่วงเหรอเนี่ย ไหนช้างอ่ะเฮ้ยช้างน่ารักอ่ะ
แล้วก็ลิง
อ๋อพี่ลิง bye bye ให้เราด้วยเห็นไหมอ่ะ bye bye พี่ลิงนี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครับมันคือหนู
ไม่ใช่นี่ลิงนี่ลิงนี่น่าจะเป็นกบหรือเปล่า นี่กบหรือลิงอ่ะโอ้ ไปตอนนี้เราอยู่บนอะไรเนี่ยข้างบนเป็นดาวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ ใกล้ถึงทางลงหรือยัง
ไม่อยากไป
อยากไปอีกเหรอ
ไม่เอาแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะกลัวเหรอพี่พร